เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2564 กระทรวงศึกษาธิการได้มีคำสั่งประกาศให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดการเรียนการสอนตามปกติ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์กันค่ะ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านของการเปิดเรียนในวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นะคะ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์มีการเตรียมการเคร่งครัดมากในเรื่องของการดูแลลูกๆนักเรียนของเรา ข้อมูลกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ ตอนที่เราจะเริ่มเปิดโรงเรียนเราก็จะมีการจัดเตรียมอาคารสถานที่ การเว้นระยะห่าง เรื่องของการดูแลทำความสะอาดทุกห้องเรียนนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนของเราก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคุณครูก็จะเตรียมการโดยการทำความสะอาดห้องเรียน ล้างห้อง ล้างพื้น แล้วก็ทำความสะอาดเตรียมความพร้อมหมดทุกอย่าง พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเสนอเรื่องราวทั้งหมดเป็นประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มไลน์ต่างๆ เราได้มีการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองทุกวันเป็นกลุ่มแอดไลน์ของผู้ปกครองแต่ละชั้นเรียน จะได้สอบถามแล้วก็ส่งข่าวเรื่องของการประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำค่ะ
สำหรับโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ของเรานะคะ มีแนวทางในการปฏิบัติตนในการเข้าและออกสถานศึกษาอย่างชัดเจน โดยเรามีการติดป้ายประกาศทั้งบริเวณหน้าโรงเรียน เว็บไซต์ Facebook มีการจัดตั้งจุดคัดกรองบริเวณด้านหน้าโรงเรียน เราจะให้นักเรียนทุกคนได้สแกนบัตรนักเรียนเพื่อเข้าออกโรงเรียน ยังมีการจัดตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์ต่างๆ ทุกๆห้องเรียน ห้องสำนักงาน สำหรับทางโรงอาหารของเรานะคะ เราจะมีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในทุกวันนะคะ และมีการใช้แผงกั้นในการตั้งบนโต๊ะอาหาร มีการจัดโต๊ะเรียนห้องเรียนละ 25 ชุด จึงขอให้ผู้ปกครองทุกท่านได้มั่นใจในมาตรการการเฝ้าระวังของโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ โรงเรียนจะให้นักเรียนกลุ่มไม่เกิน 25 คนมาเรียนที่โรงเรียน โดยมีการเว้นระยะแล้วก็รักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ส่วนนักเรียนอีก 23 ห้องเรียนนะคะ ที่มีจำนวนเกิน 25 คน นักเรียนจะได้เรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์ โดยโรงเรียนของเราใช้ Google Application ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในส่วนของนักเรียนอีก 13 คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงคือจังหวัดสมุทรสาครนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้จะเรียนที่บ้านนะคะ โดยผ่านช่องทางออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ ได้วางแผนไว้ในสัปดาห์ถัดไปจะเป็นกลุ่มนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านสลับกันมา ทางโรงเรียนนะคะ จะประเมินสถานการณ์วันต่อวันเพื่อที่จะประเมินความเสี่ยง แล้วก็ บริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่สุดค่ะ
ในส่วนของงบประมาณในการจัดซื้อเจลล้างมือแอลกอฮอล์รวมไปถึงฉากกั้นบริเวณโรงอาหารของโรงเรียนให้สำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนนะคะ ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสายปัญญา สายปัญญาสมาคม และสมาคมผู้ปกครองและครูค่ะ ทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งสถานศึกษาที่มีการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านอาคารสถานที่และการจัดชั้นเรียน ซึ่งดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียนค่ะศธ 360 องศาขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันค่ะ